กดเลย ไปต่อเลยครับ อย่ารอ อย่ารอ มีอะไรให้กดกดเลย
กดแล้วอ้าวกดไม่ถนัดแล้วมัน โอ้ ต้องเริ่มใหม่แล้วแบบนี้
ไม่
อ๋อมาแล้วเหรอ
ผมเห็นแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้โทษที อ่าเห็นหัวงอกในจอจนได้ <coughs>
เมื่อกี้หมายความว่าอะไรครับที่จะ cancel
เออกดไลค์นึกว่ามันไม่ไป เออ
วัยรุ่นใจร้อนนะครับลุง
เออ <laughs> ตาไม่ทันตาไม่ทัน
โอเค มันก็จะประมาณนี้นะฮะ
อืม
อ่า เสียงชัดเจนนะครับ ไม่ได้ยินเสียงจากภายนอกเนาะ เสียงจากในหูฟังนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าของจริงเนี่ยมันจะดังกว่านี้เยอะ หมายถึงว่า ambient หรือสภาพแวดล้อมจะดังกว่านี้เยอะ เพราะว่า เอ่อ กล้องที่เป็นมุมกว้างจะอยู่บนกลางสะพานมันก็จะมีเสียงรถ
อืม
เพราะฉะนั้นหูฟังเวลาใส่เข้าไปในหูเนี่ยก็ให้มันลึกๆนะครับ
โอเคทราบ
โอเค ทีนี้ เราจะมาดูแผนนะครับ แผนเรามีอยู่ว่า
อืม
แน่นอนลุงหงอกอยู่ในกิ๊กก๊อกหนึ่งนะครับ นี่ผมอยู่ในกิ๊กก๊อกสอง เราก็จะดูแผนกันว่าจะไปยังไง สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ตอนจัดรายการ ก็มีน้ำเอ่อล้นเข้ามาในสนามคอรสนะครับ ตรงจุดนี้บืดลากยาวๆ นี่ก็คือ
โป๊ะ
ก๊อกหนึ่งใช่ครับ ผมก็จะอยู่ตรงนี้คือก๊อกสอง
บนสะพาน บนดาวอังคารบนดาวอังคาร
ใช่ ครับ
อืม
เสร็จปุ๊บ แน่นอนเมื่ออยู่คนละจุดก็จะทำ แบบเดิมก็คือจะไลฟ์มาก่อนนะครับ
อืม
พอไลฟ์มาเสร็จปุ๊บก็กดเหมือนเดิมเมื่อสักครู่นี้นะครับ
รับทราบ
หลังจากนั้นนะฮะผมอาจจะตั้งคำถามหรือไม่ตั้งคำถามก็ตามที คุณลุงก็ ก็ก็ก็เดอะวันเลย ที เอช อี หนึ่งเดียวไปเลยโซโล่โชว์
One man one man show
ใช่จน จนจบนะครับ
เอาแบบว่าเป็นแบบซุปเปอร์แมนหรือว่าเป็นแบบ ซูเปอร์ฮีโร่
<laughs> ดูตามดูตามกระแสน้ำครับ
อ๋อไปตามบรรยากาศ
น้ำก็จะ ครับ
อืม
เพราะว่าเบื้องต้นที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่า ทำไมสมัยก่อนปีห้าสี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาว่านะตามข่าวน้ำเหนือเขื่อน
อืม อืม ครับ
มันล้นมันเยอะมันเต็ม
อืม
แล้วก็ปล่อยมาไหลมาเป็นมวลมหาน้ำมวลน้ำก้อนใหญ่ ก็ปีห้าสี่นะครับ
อืม
เราก็ถอยหลังไปว่า น้ำเหนือเขื่อนมันมาจากไหน มันก็คงไม่มาจากไหนอ่ะนอกจากข้างบน
มันมาจากพื้นดินไม่ได้หรอกน้ำนะ
ใช่ครับ
อืม
<laughs> เมื่อมาไม่ได้มันก็มาจากข้างบน
อืม
ประเด็นของประเด็นก็คือ เมื่อมาจากข้างบนก็แสดงว่าฝนต้องตกลงมาชัดเจนนะครับ
ใช่
เมื่อไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ในปีห้าสี่นะครับปีห้าสี่
ไม่มีที่เก็บ
ไม่มีที่เก็บ
มันล้นมันล้น
ก็ต้องก็ต้องปล่อยออกมา
ใช่
พอปล่อยออกมาเสร็จก้อนน้ำมวลใหญ่มันก็เลยมาทางทิศทางที่มันจะไป
เออผสมกัน
ครับ
ขนมจีนกับน้ำยา
ครับ
น้ำยาก็คือท้องทุ่งขนมจีนก็คือน้ำหน้าเขื่อน
ครับผม
เอาละปล่อยมาเป็นก้อน
พอปล่อยมาเป็นก้อนก้อนก้อน ทีนี้คำถามมีอยู่ว่ามีคำถามในตลาดสดตลาดแห้งว่าเอ๊ะหกสี่ห่างกันสิบปีเนี่ย
อืม
น้ำเหนือเขื่อนก็ไม่ได้มีนะ
อืม
มีไม่ได้มีมากอะฮะ
สูงสุดประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้แต่ละเขื่อน
ครับครับเมื่อน้ำเหนือเขื่อนไม่ได้มีมากแล้วน้ำมันมาจากไหน
อืม
อ่า น้ำก็แน่นอนอ่ะก็ต้องมาจากข้างบนครับ
เขาว่ามาจากพายุ
อ่าเขาว่ามาจากพายุเตี้ยนเตี้ยนเจิน
พาพา พายุมาจากไหนทีนี้อ่ะ
อ่าพายุเข้ามาจากข้างบนอีกอ่ะ
เออ เออ
<laughs>
มันหลายชั้นนั่นน่ะ
ครับ
เออมันหลาย layer หลาย layer
ครับ เสร็จปุ๊บ อ่าเมื่อมาจากข้างบน น้ำที่บอกว่าเหนือเขื่อนนะครับ
อืม
ก็คือไม่ใช่ไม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 ่อะไรอ่ะไม่ใช่ปัจจัยหลัก
อืม
เพราะมันไม่มันไม่เหนือเขื่อน
อืม
เมื่อน้ำมาจากข้างบน มันก็เกิดการสะสม
อืมสะสมพื้นราบ
ใช่ เพราะธรรมดาเนี่ย
ห้วยหนอง
ครับผม
ห้วยหนองคลองบึงคันนาแอ่งเล็กแอ่งน้อย
ครับ
อ่าไปต่อเชิญ
เพราะว่า โดยปกติเวลาน้ำมาจากข้างบนเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คืออากาศ
อืม
เคลื่อนที่เร็วมาก
อืม
ก็เกิดความสูญเสียอะไรก็ว่าไป เอาเป็นว่ามันเกิดอากาศแล้วกัน
อืม
นะครับ
ที่เขาว่าที่เขาว่าลมนั่นแหละ
ครับผม
อืม
เมื่อน้ำมันแทนที่อากาศ
อืม
อากาศ อันนี้มาจากโครงสร้างลุงหงอกนะครับเวลาอธิบาย น้ำมาแทนที่อากาศวิ่งลงมา มันก็เขือนก็เหมือนสึนามิอากาศ
อากาศก็วิ่งหัวซุกหัวซุน
ใช่ครับ
อืม
อะไรขวางทาง สมัยก่อนเขาบอกว่าอย่าปลูกขวางทางน้ำ
อืม
อ่า มาวันนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
ไม่รู้จะสร้างยังไงอ่ะ ให้ไม่ขวางทางอากาศเอา
<laughs> ไอ้ตรงนี้ <laughs> ก่อกำแพงไม่ใช่โยมมีปัญญา
เออ นะครับ เมื่อมันหนีธรรมชาติไม่ออกก็แสดงว่า เอ่อ หมายความว่าอะไรเดีย ความเข้มข้นของการหนีอากาศจะหนียังไงอะทีนี้ เออ
เออเออ
เออ ครับ
เอา
เพราะว่าเดิมไว้ครับผม
ตัวตัวใครตัว ตัวใครตัวมันได้ไหม อืม
ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วครับลุง
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนมันเหนือเขื่อน มันก็คืออย่าสร้างบ้านหรืออย่าสร้างอาคารขวางทางมวลน้ำ
เออจะขวางธรรมชาติเขา
ครับผม
อืม
ทีนี้ธรรมชาตินี้ก็ เอ่อ ถ้าก็คูณ คูณสองแล้วกัน เพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ท่วมเท่ากับปีห้าสี่ พอเป็นปีห้าสี่มันคูณสอง เพราะว่า
อืม
เอ่อ มันพังราบพนาศูนย์หมดเลย
อืม
คำว่าพังเนี่ยมันในเชิงของมนุษย์ แต่ในเชิงธรรมชาติเนี่ยเขาปรับตัว
อย่างแรง
ครับผม
อืม
เสร็จปุ๊บมาหกสี่ห่างสิบปี มันคูณสาม
ณวันนี้คือคูณสามเข้าไปแล้วจ้า
นี่ยังไม่รวมว่ารั่วนะฮะ อ่า อะไรนะ ดินรั่วลุงครับ อะไรนะฮะ
ภูเขาภูเขาไฟรั่ว
อ่า ดีว่าไม่มีนะฮะ
อืมบ้านเราดีนะมันมีแผ่นดินรั่ว
ครับ
อืม
พอคูณสามเสร็จปุ๊บ ธรรมดาขวางทางน้ำ อันนี้ขวางทางอากาศ
อืม
นะครับ เออ เดิม เดิมขวางทางอากาศนะฮะ
อืม
ด้วยนะครับ ก็ลากไป ทีนี้พอเบื้องล่าสุดเนี่ย อากาศเนี่ยครับ ที่ เอ่อ ผมบอกว่าตรงกลางเนี่ยมันซึมซับหรือมันสะสมไปแล้วเนี่ย มันเลยไม่มีอากาศให้แทงครับคุณลุง
เออ
อ่า
อืม
เมื่อไม่มีอากาศให้แทง นอนนิ่งสบายเลยทีนี้
เออ
ไม่รู้ตัวนะ
เออ
เพราะมันมีอากาศ
อ่าฝนตกไม่มีลมทีนี้อ้าว
ครับ
มันก็เลย
พอไม่มีลมอะไรครับ
อืมเชิญเชิญ
ไม่มีลมอะไรเกิดขึ้น ชะล่าใจหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้ต้องอาศัยสัตว์เล็กสัตว์น้อย
นอนหลับโกรนก้ากก้ากับตอนนั้นน่ะ
และหรือ ครับ เพราะว่าอาศัยข้างข้อสังเกตจากอะไรดีอะ ไม่รู้เราต้อง
กบอึ่งอ่างอืม
ครับผม มันจะหนีครับ
หอย หอยหอยหอยหนีน้ำ
ครับ หนีหมดเลยครับลุง
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เพราะว่าเราไม่ได้ ผมไม่ได้โตมากับสัตว์เล็กสัตว์น้อย
อืม
ผมโตในเมือง
เหรอ
พอเมื่อคืน
โอ้โห อืม
น้ำมาครับ
น้ำมาที่นั่งเก้า
น้ำมานั่งเก้าครับลุง
อืม
ไม่รู้เลยว่า อ้าว แล้วน้ำมาได้ไงอ่ะ
อืม
เท่านั้นแหละ รู้ทันทีเลยว่า ปริมาณน้ำในพื้นดินนะฮะ สมัยก่อนเวลาอากาศเคลื่อนที่ เพราะว่าดินมันร้อน
อืม
พอดินไม่ร้อนเสร็จปุ๊บ ก็ดูดซับน้ำ พอดูดซับน้ำก็สะสมมวลน้ำ
อืม อืม
เพราะอย่าลืมว่า เอ่อ ฝนปีหกสี่ เอ่อ หกสี่เนี่ยฮะ ถอยไปปี
ห้าสี่
เอ่อ ห้าสี่เนี่ยฮะ มีการ
อืม
ผมเรียกว่าแฮกเกอร์จักรวาลครับคุณลุง รับได้ไหมครับ
โอ้โหโอ้โห งั้นเชียวเหรอ จักรวาลถูกแฮกเกอร์จากการนี้อ้าว
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ จักรวาลตรงนี้ก็เป็นภาษาเนาะ แต่ว่าระดับนี้ก็คือแฮกเกอร์ตั้งแต่เอกภพลงมา
อืม
กาแล็กซี่ ทางช้างเผือก
อืม
เอ่อ ระบบสุริยะจักรวาล และก็สุริยะจักรวาลเรา เพราะว่า
อืม
ถ้าแฮกเกอร์นะมันโดนหมด
อืม
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอากาศไม่มีตัวขีดจำกัด แม้แต่มีตัวตนก็ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นอวกาศได้
เออ
นี่ เสร็จปุ๊บ มีการแฮกเกอร์ในระดับของอวกาศ
เออ
ถ้าแฮกเกอร์อากาศมันพอได้หน่อย ก็คือพวกนิวเคลียร์ลงนิวเคลียร์อะ
โอเค
พวกฮาร์ป
ระเบิดนิวเคลียร์อืม
อ่า พวกฮาร์ป พวกอะไรก็ว่าไป
อืม
ถ้าจะทำได้นะครับ แล้วล่าสุดที่กระบวนการของมนุษย์ที่มุ่งไปสู่อวกาศก็ไม่รู้แหละว่าเขายิง เอ่อ อะไรก็ตามที่ทำให้นิวเคลียสในอะตอมในอากาศแตกได้ในเชิงของที่เป็น เอ่อ เรื่องราวของอากาศต่ออากาศเนี่ยไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเป็นนิวเคลียร์ที่ฟังลุงออกมาบ่อยๆก็คือมันยิงคลื่นใส่อากาศหรือเปล่าครับฮาร์ป
อืม
โอเค เอาล่ะ
มันเลเลยิงเลเซอร์ใส่อากาศใช่
ครับผมไม่ถอยหลังไปไกลเอาเป็นว่า
อืม
ทีนี้กำลังนี้ก็คือว่ามีการผมบอกว่าบอกว่ามีการแฮกเกอร์เอาตั้งแต่อวกาศมาเพราะว่าแฮกเกอร์อวกาศมาอะไรที่
อืม
ทั้งห่อหุ้มอวกาศหรือขวางทางอวกาศโดนหมดครับ
ถ้างั้นถามว่าใครมันเป็นเป็นแฮกเป็นเป็นตัวที่ไปแฮกเกอร์อวกาศเนี่ยใครคือคนนั้นมีไหมเออ
มีครับ
ตามเหยียบได้ไหม
ไม่ได้ครับผมบอกได้เลยเอาลุงจะไปตามเหยียบอากาศได้ไงในเมื่ออากาศไม่มีตัวตน
เออจริงเว้ย
อ่าแต่ถ้าลุงเข้าใจตัวนี้ครับ
อืม
แอล มี่รอครับ
งั้นเหรออ๋อ
ครับ
อืม
ภาษาลุงหงอกกิ๊กก๊อกจะ จะต้านทานตรงนี้ไหวหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ว่านี่แหละครับคือแฮกเกอร์อวกาศครับ
อ๋อ
ครับ ทีนี้ถามว่าแอมมี่รอคืออะไรแอมมี่รอคือ เอ่อตัว key ของทุก กฎทุกทฤษฎีทุกสมการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตพรุ่งนี้ก็อนาคตแล้วนะฮะ
อืม
นั่นหมายความว่าอะไรเมื่อมีตัวแสบแฮกเกอร์มา
อืม
นะครับก็ต้องใช้ตัวของเดียวกันนี้ให้อามี่รอเนี่ยครับเข้าไปแฮกกลับครับ
อ๋อเหรอ
อ้าวอ้าว
โอ้โห จะมีพลานุภาพขนาดนั้นเฉลย ฮะ
ก็
แอมมี่รอนะ
ไม่ ไม่รู้แหละถ้ามีผมบอกว่ามีการแฮกเกอร์อวกาศเกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้แหละใครมนุษย์ต่างดาวหรือที่ไหนก็ตามทีอ่ะ
อืม
ใครที่มีศักยภาพในการแฮกเกอร์อวกาศได้เพราะฉะนั้นจะต้องแก้ด้วย Elmi Law เพราะว่าอัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดคือทางอะไรไม่รู้แหละที่ต้องใช้ เอ่อเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นไปดูไปดูด้วยกายภาพอะลุง
อืม
แล้วก็ดูตัวเลขของในมวลปริมาณน้ำอย่างเมื่อกี้ที่ลุงว่า แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะ
อืม
เสร็จปุ๊บเขาก็จะผันน้ำทีนี้ผมตั้งคำถามว่า
อืม
ถามว่าน้ำเนี่ยเวลาแก้เนี่ยกระจังการจัดการน้ำเนี่ยทุ่มงบประมาณไปตั้งกี่ปีกี่กี่ปีต่อกี่ครั้งมีการจัดการเห็นเราได้ยินมาตลอดว่ามีการจัดการแล้วทุ่มงบประมาณ
อืม
แล้วถามว่าณวันนี้ มันก็ไม่แตกต่างกับการที่บอกว่าวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถ แก้ไขปัญหามนุษย์ว่าเรื่องของไวรัสโคโรนาได้ก็คือมันบานปลายโรคก็เพิ่ม
อืม
เมื่อปริมาณเพิ่มก็แสดงว่าไอ้ที่เยียวยาแก้ไขและดูแลรักษาหรือปกป้องมนุษย์ให้พ้นภัยเนี่ยครับมันก็เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ นี่เป็นคำถามปลายเปิดไม่ได้เจาะจงว่าปลายปิด
คำตอบก็ได้ถูรูถูกังไง
ครับเหมือนกัน
อืม
เมื่อมีการบริหารจัดการธรรมชาติโอ้โหจากมนุษย์ไปหาธรรมชาติละ
อืม
พอไปหาธรรมชาติ คำถามอยู่ว่า และไอ้ที่จัดการกันอยู่เดิมๆมันอ่ะ
อืม
มันไปอยู่ตรงไหน
เออ
เออนั่นแหละครับเอาล่ะเป็นคำถามปลายเปิดอีกเช่นเดียวกันคำต่อมา ผมก็ตั้งคำถามว่าในวันที่เอ่ออะไรอะสิบสามถ้ำหลวงอะขุนน้ำนางนอนนะครับคุณลุง
เออ
ถ้าไม่ตัดระบบน้ำ คือน้ำเนี่ยไปดูดออกจากใต้ดินไอ้ระบบน้ำที่อยู่จากจากใต้ดินมันก็วิ่งกลับเข้าไปในถ้ำไหมฮะไหมนะ
อืม
อ่านั่นเหมือนเดิมก็คือกระบวนการการจัดการหรือเจาะทะลุทะลวงเข้าไป ก็ เข้าใจได้อยู่แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องตั้งคำถามว่า ต้องโยงของเอ่อเอ่อหลักของเจ้าชายนิดหน่อยฮะว่า ต้นเหตุแห่งการเกิดนะลุง
อืม
เขาบอกว่าดับเหตุต้องดับต้นทางนะครับ
อืม
ก็เหมือนเดิมว่าถามว่าคำถามแล้วอ้าวถ้าจะไม่ให้มีน้ำหรือว่าน้ำเพิ่มมันก็ต้องขัดที่ต้นตอคือน้ำมันมาจากไหนต้องตั้งคำถามนี้ให้ได้ก่อน
เออ
ในเมื่อวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าน้ำเกิดจากอะไรนะฮะกระบวนการของออสโมซิสต้องกระบวนการของคลอโรฟิลอะไรก็ไม่รู้แหละ
น้ำกลายเป็นไอ
กลายเป็นไอน้ำมาจากทะเล
อืม
นั่นน่ะก็ต้องไปหยุดทะเลหรือเปล่า
เออ
เออไปหยุดการระเหิดหรือเปล่า
อืม
ก็ถ้าหยุดยังไม่ได้ก็แสดงว่าทฤษฎีที่หรือกฎเกณฑ์ที่เรียนกันมาตั้งแต่พระเจ้าเหาเต่าล้านปีเนี่ยนะมันจริงหรือไม่จริงอ่ะทีเนี้ย
อืม
โอเคนะครับ ไม่ได้จะพูดขนาดนี้เลยเนี่ยเปิดประเด็นเกินไป ประเด็นต่อมาเหมือนกัน ล่าสุดทางกองอะไรก็ตามเนี่ยไม่รู้บินขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปดูแล้วบอกว่าจะผันน้ำเข้าสู่เส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเพื่อระบายน้ำผมถามว่าไอ้ตัวกระบวนการมันเพิ่งมาทำหรือว่ามันต้องทำล่วงหน้าลุง
เออ มันต้องทำ
นั่นแหละครับ
ต้องทำล่วงหน้ามันถึงจะโอมาทำปัจจุบันเนี่ยมันสายเสียแล้วต่อไอ้ตี
ใช่ครับ ใช่ เสร็จปุ๊บเอ่อดูเหมือนว่าภาคของอ่าเอ่อประชาชนยังไม่รับรู้หรือว่ารับรู้ได้ช้าหรือได้น้อยมากว่าเอ่อมันจะมีมวลน้ำเนี่ยวิ่งมาโอเคตรงนั้นไม่ว่ากันตรงนั้นมันก็ผ่านไปแล้วนะปัจจุบันก็คือว่าถามคำถามเดียวกันเลยกับถ้ำหลวงสิบสามแล้วก็กลไกทางวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่การแก้ไขปัญหาจากการน้ำถามว่าแล้วน้ำที่วิ่งมาเนี่ยครับถ้าถามว่าจัดคำว่าการจัดการน้ำถามอย่างว่าต้องตอบเองอีกต่างหากอ่ะมันจัดการที่ไหนอ่ะประมาณเนี้ย
ยืนดูเฉยๆแล้วก็บ่นไปบ่นมาโยนไปโยนมาตามภาษาคนไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันครับผม
มัน ครับ ครับ ครับผมก็คือมันต้องจัดการจากด้านบนลุง
เออ
ข้างบนน้ำเนี่ย
ใครเด้อ ใครจะปิดฟ้าได้ทีนี้เอา
อ้าวแล้วลุงหงอกหายไปไหน
เออนั่นสิจอเฮ้ยหายไปได้ไงเนี่ยเดินมาข้างนอกกันเนี่ย
อ้าว
อืมหรือว่าออกรัศมีมันเกินรัศมีของ Wi-Fi เปล่าใช่ไหมโอเคมาแล้วเนี่ยใช่แล้วเกินรัศมีของ Wi-Fi แน่นอน
ไม่ฮะกล้องมันรูรับแสงมันเปิดกว้างครับ
อ๋อโอเครับแทบโอเคได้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 เอาคุยต่อ
แล้วลุงออกไปทำ
กำลังมันกำลังมัน
ลุงออกไปทำไมเนี่ย
ออกมาดูดินฟ้าอากาศภายนอกอ่าดูว่ามันใช้ได้คล่องไหมกำลังสมมติว่าคนหนึ่งยืนอยู่โลกพระจันทร์ที่บนโป๊ะน้ำนะนะอีกคนหนึ่งอยู่ดาวอังคารบนสะพานนั่นเองว่ามันจะสื่อสารกันได้ไหมก็แค่นั้นนะ
ครับ โอเคเสร็จปุ๊บคำคำตอบมันก็คือต้องจัดการที่ต้นเหตุตามนัยยะของเจ้าชายลุงรู้จักเจ้าชายไหมครับ
ก็ชายเสียถะนะ
อ่านี่ไงเห็นไหมนั่นน่ะนั่งอยู่ข้างหลังลุงนะครับนั่นน่ะ
อืม สมุทัยสมุทัย
นั่นน่ะนั่นแหละครับก็ต้องจัดการตามนัยยะของเจ้าชายว่าเพราะว่าถ้าไม่ดับที่ต้นเหตุต่อให้ไปจัดการในแนวราบอย่างไรมันก็กระจัดกระจายอยู่ดีน้ำจะไปเทจากที่หนึ่งออกไปที่หนึ่งถ้าเกิดตักน้ำไปเอาอวกาศได้มันโอเค
อืม ก็แปลว่าได้ก็เลยกำลังจำลองภาพขุนน้ำนางนางสาวนอนหงายนอนนั่นใช่ไหมล่ะนะ
ใช่ครับ
อ่า ก็ไปต้องมีคนไปตัดฝนไหมฝนตกกระหน่ำซ้ำเติม summer sale ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ไม่ยอมเนี่ยมาทางส่วนกลางไม่ยอมรับว่ามีปฏิบัติการนี้จริงเกิดขึ้นในพื้นที่ครับผม
อืม
อาครับ
ดีแล้วคนทำคนทำก็ปิดทองใต้ใต้ก้นพระไปไม่เป็นไร
ครับผม เพราะฉะนั้น
มันผ่านมาแล้ว
นะครับ อัปเดตล่าสุดก็คือว่าเราต้องจัดการข้างบนแล้วก็ใช้ตัว แอลมี่รอที่ผมว่าเนี่ยก็ถึงจะอันนี้เป็นฝากไว้ในอากาศ ฝากไว้ในอวกาศก่อน เพราะว่ารู้ว่ายังไงก็ไม่มีทางรับได้อยู่แล้ว แต่ก็จะเล่าให้ฟังว่ามันต้องตัดด้านบนแล้วก็ใช้ใช้กฎของที่ เอ่อเขาเรียกว่ากฎที่มันจะเป็นคีย์ของกฎไม่อยากใช้คำว่าเหนือกฎ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเดี๋ยวจะเข้าภาษาไปแล้วก็เคืองกันอีก เอาเป็นว่ากฎตัวนี้ฮะจะตัดน้ำจากด้านบนได้
อืม
เท่านั้นเอง กฎนี้เอ่อเป็นความไวเหนือแสงนะครับลุง
อะไรกดแอมมี่รอนี่เหรอ
ใช่ครับกฎนี้มีรอเนี่ยฮะ
โอ้โห
ความไวเหนือแสงนะครับ อย่าไปดูถูกดูแคลนนะครับ ทีนี้แล้วเวลาพิสูจน์กฎไม่สามารถพิสูจน์ได้โดยกระบวนการทางวิทยาวิทยาศาสตร์หรืออากาศได้เลยไม่ได้เลยครับ
คณิตศาสตร์ก็ไม่ได้งั้นเหรอ
ไม่ได้เลยครับวิทยาศาสตร์กลายเป็นถ้าหากว่าจะทำต้องไปเอายี่สองหารด้วยเจ็ดให้ลงตัวก่อนครับ
อ้าวซวยเลยทีนี้คนฟัง
เอาก็เป็นเป็นอย่างนั้นนะฮะถ้าหากว่ากระบวนการถ้าจะเอากระบวนการทางชีวะก็ต้องหาที่มาของธาตุให้ได้ครับว่าธาตุมันเกิดได้ยังไงโลกใบนี้
เช่นออกซิเจนไฮโดรเจนคาร์บอนนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ว้าวต้นธาตุต้นธรรมทั้งนั้นเนี่ย
นี่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มกลุ่มวิชีวะเนี่ยไม่ได้เลยนะครับทั้ง
ว้าว
เอ่อถ้ากลุ่มเอ่อเมื่อกี้กลุ่มของของของธาตุเอามาละมาดูความเป็นชีวิต กลุ่ม ธาตุเมื่อกี้เป็นทางเคมีนะครับอันนี้เป็นทางชีวิต ก็จะต้องรู้การเกิดมนุษย์ลุง
มันไม่เพียงเท่านี้นะมั่งถ้าที่คุยมันต้องรู้การเกิดสรรพสิ่งด้วยนะมั่งท่านะ
ก็รวมแล้วอะไรก็ รวมแล้วพูดคำใหญ่เดี๋ยวรับไม่ได้ไง
อ๋ออืม
เออนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นน่ะต้องรู้เรื่องมนุษย์นะฮะรู้เรื่องโลกนะครับก็คือรู้การเกิดสรรพสิ่งนั่นเองจึงจะคือหมายความว่าหลายวิทยาศาสตร์เขาชอบว่าลองพิสูจน์ดูลองพิสูจน์ดูมันไม่ได้
อืม
ถ้าเขาพิสูจน์ได้ป่านนี้เขาทำได้ไปนานแล้ว
เออจริงวะจริงวะเออจริงโว้ยจริงโว้ยเออ
อ่า เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกระบวนการล่าสุดของวิทยาเนี่ยครับเข้ามาไกลได้มากสุดก็คือฟิสิกส์เทียมครับหรือฟิสิกส์ไม่บริสุทธิ์ครับ
เออใช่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 
ก็ คือกลุ่มพวกไอ้โฟตอนโฟนอนเอ่อโซลิตอนนั่นแหละครับลุง
เออ
ตรงนี้ถ้าหากว่าเรียนฟิสิกส์มาแล้วไม่รู้สามคำนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงผมไม่ได้เรียนมาผมไม่ใช่ฟิสิกส์ด้วยผมอ่ะผมเป็น
ดีแล้วรู้ได้ไม่ต้องเรียนดีที่สุด
เพราะฉะนั้นก็อันนี้บอกเส้นทางไว้ให้เผื่อลุงรู้จักใครแล้วก็ได้ไปขอความช่วยเหลือดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าพื้นที่จริงครับผม
ครับรับทราบครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอเค thank you very big ทุกคนทุกท่านที่อยู่หน้าจอนะครับ แล้วก็ค่อยๆในประหยัดกันเพราะว่าเรากำลังทดสอบระหว่างดาวอังคารกับดาวโลกนะสนทนากันดาวอังคารคือมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ดาวอังคารเนาะโลกนี้ก็มนุษย์ต่างดาวเหมือนกันแหละนะต่างคนต่างก็ว่าต่างดาว ใส่กันผ่านอะไรผ่านอวกาศใช่ไหม ใช่ไหมผ่านอวกาศหรือผ่านแอลมี่รอที่เขาว่านั่นแหละ โอเคก็ว่าไปตามเกิดตามมีครับอ๋อศึกษาด้วยกันครับท่านนะครับไหนๆก็ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอ่ะปิดเกมก่อนเนาะตอนนี้
ใช่ครับ
โอเค รับแซบทุกท่านครับ แสดงความยินดีทุก everyone in the หน้าจอในจอครับผม จบข่าวแค่นี้ก่อนครับท่านโป๊ะ